สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ford คุณอั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมรถ 2 คันนะครับมันจะเป็นด้านซ้ายมือนะครับเป็น Next Gen Wildtrak นะครับหรือด้านขวามือที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นตัว STORMTRAK นั่นเองนะครับแต่วันนี้เราจะพามาดูให้อย่างชัดเจนเลยว่าทั้ง 2 คันนี้แตกต่างกันอะไรบ้างนะครับด้านซ้ายมือนะครับ Wildtrak ราคาอยู่ที่ 1,314,000 เท่านั้นนะครับในราคาของตัวขับ 4นะครับส่วนด้านขวามือนะครับเป็นตัว STORMTRAK แต่นี่เป็นขับ2นะครับแต่จริงๆขับ 4 ในราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทเท่านั้นนะครับในราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่า STORMTRAK ได้อะไรมาเพิ่มนะครับและได้อะไรมาพิเศษบ้างจริงๆแล้วนะครับมันก็คือเป็นการพัฒนามาจากตัว Wildtrak นั่นเองแล้วก็เป็นตัว STORMTRAK นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง มาชมด้านหน้ากันนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับตัว STORMTRAK ด้านหน้าเป็นกระจังตัวสีเทาสีดำนะครับแต่จริงๆตัว Wildtrak มันจะเป็นเทากาไฟอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเทาเป็นตัวดำดำแต่ดำเงานะครับ พร้อมตัว Ranger นะครับเป็นภาษาอังกฤษด้านหน้าไฟ Matrix LED แล้วนะครับแต่เพิ่มความพิเศษโดยกระจังหน้าเราใส่ LED เพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับก็จะออกมาคล้ายๆกันนะครับนี่ประมาณด้านหน้าเดี๋ยวผมพามาชมด้านข้างนะครับด้านข้างของเรานะครับล้อนะครับล้อของตัว STORMTRAK นะครับจะได้ล้อขอบ 20 นิ้วไปเลยนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านพร้อมตกแต่งด้วยสีแดงนะครับแต่เป็นตัว Wildtrak นะครับจะได้ล้อแค่ 18 นิ้วเท่านั้นนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำดำเงานั่นเองนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เราใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับจะใช้เป็นตัวเครื่องดีเซล 2,000 นะครับ bi-turbo นะครับ210 แรงม้าเลยนะครับแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรต่อวินาทีเลยแรงบิดแรงม้ามหาศาลนะครับมาถึงด้านข้างของเรานะครับตัว STORMTRAK นะครับเราก็จะต้องใช้สัญลักษณ์ให้มันชัดเจนนะครับก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ของตัว STORMTRAK แล้วก็สติกเกอร์คาด ทั้งคันนะครับแต่ตัว STORMTRAK มีความพิเศษนะครับเราจะมี roll bar ที่สามารถพับเก็บได้นะครับนั่นเองขึ้นเลยนี่นะครับสามารถพับดึง ดึงเก็บพับเก็บ อย่างนี้ได้เลย นะครับใช้งานง่ายและสะดวกใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรายละเอียดของตัว STORMTRAK นะครับเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังอีกทีหนึ่งครับมาถึงด้านหลังนะครับอย่างที่บอกด้านหลังของตัว STORMTRAK นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ STORMTRAK ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว roll bar นะครับที่มีความพิเศษกว่าตัว Wildtrak นะครับตัว roll bar Wildtrak นะครับจะไม่สามารถปรับและเลื่อนได้นะครับแต่ตัว STORMTRAK สามารถเลื่อน นี่เลื่อนได้เลย นะครับปรับได้ถึง 5 ระดับด้านบนพับเก็บได้นะครับก็จะสามารถใช้ได้หลายฟังก์ชันมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในนะครับว่ามีความพิเศษในตัวรถคันนี้มีอะไรบ้างไปครับ นะครับภายในอย่างที่บอกนะครับตัว STORMTRAK นะครับก็จะมีตัว คลิปนะครับของตัวด้ายนะครับเดินด้ายด้วยสีแดงทั้งคันนะครับแล้วก็เป็นตัวสัญลักษณ์ STORMTRAK หน้าจอนะครับหน้าปัดเดินไมล์ขนาด 12 นิ้วนะครับแล้วก็หน้าปัดจอกลางขนาด 12 นิ้วเช่นกันนะครับรองรับระบบความปลอดภัยหรือระบบต่างๆ ครบถ้วนนะครับแต่ที่พิเศษคันนี้นะครับระบบความปลอดภัยของคันนี้จะเพิ่มตัวระบบถอยจอดอัจฉริยะ 2.0 เข้ามาด้วยนะครับที่แตกต่างกับตัว Wildtrak เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดภายในของตัว STORMTRAK ครับ ครับและนี่ทั้งหมดนะครับของตัว STORMTRAK นะครับแล้วก็ตัว Wildtrak นะครับก็จะเป็นสเปครายละเอียดทั้งคู่นะครับว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับเผื่อลูกค้าบางท่านนะครับอยากสนใจสอบถามหรืออะไรพวกนี้ครับดูคลิปผมได้ว่ามีความแตกต่างอะไรและชอบอะไรนะครับสามารถทักสอบถามได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทร 0961474591 นะครับหรือจะเป็น Line @คุณอั้นนะครับทักมาสอบถามได้เลยนะครับและมีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะครับสำหรับ เพจ Ford คุณอั้นหรือ YouTube Ford คุณอั้นนะครับก็ยังไงขอรบกวนก่อนไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกันวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ